สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพสีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพสีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพสีไม่ได้จ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพ่กะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางเด่นหน่วยล่างนะคะแอดกัปตันเด้อพี่น้องเด้อเด่นเฉพาะหลักหน่วยล่างเนาะสี่กับเจ็ดว่าซั่นพี่น้องสำหรับแนวทางเลขเด่นล่างหน่วยหน่วยหน่วยล่างนะคะแอดกัปตันเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดลุงซีสปกับแอดมนเนาะค่ะขอบคุณที่แบ่งปันแนวทางเด้อหน่วยล่างเก่ากับศูนย์ ต่อไปเลยจ้ะดับล่างนะคะดับล่างศิษย์หลวงพ่อโสธรเนาะพี่น้องเนาะดับล่างเพิ่นบอกว่าเอ่อ หนึ่งหนึ่งหกหกแปดสองสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดอ่าห้าสามเจ็ดเก้าสองสี่และเก้าห้าเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดนาเนาะค่ะพี่น้องเห็นบ่ยายไพ่เดาถึกนะคะพี่น้องค่ะแอดนาเล่าดับศูนย์ล่างนะคะพี่น้องงวดที่แล้วดับห้ายายไพ่ดับหกยายนาเอ่อแอดนางวดนี้ดับขาดล่างศูนย์ยายไพ่ดับขาดล่างหนึ่งของยายไพ่เสียวมากเพราะว่าคนเด่นล่างหลายเนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอชุดเต็มเลยนะคะต่อไปเลยจ้าอันเป็นสัญจรเด้อพี่น้องเด้ออันงวดนี้เป็นสัญจรกำแพงเพชรแต่ว่าอ่าเลขดับส่วนมากจะเอาบ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคันเป็นแนวแนวทางสัญจรยามใด ดับบ่ค่อยอยู่เนาะค่ะพี่น้องเอามาเบิ่งค่ะอันนี้เด่นล่างนะคะเด่นล่างระยะสั้นเนาะงวดที่แล้วเด่นเจ็ดงวดนี้เด่นสองเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้สูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางสิบล่างเดินดีสองสูตรชนกันอยู่ที่สี่กับศูนย์เนาะสำหรับแนวทางคนบ้านตากว่าสั้นพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้พิธีคำนวณว่าสั้นคู่โตดบนเพิ่นนะจ้างวดที่แล้วสี่กับหนึ่งเนาะ อ่างวดนี้หนึ่งกับเจ็ดนะคะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งคู่โตดบนหาแนวมาใส่อีกค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนคงที่นะคะสำหรับแนวทางของแอดหวยจุ่มอ่าหวย หนุ่มขอนแก่นนะคะเพิ่นบอกว่าเก้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเนาะค่ะมาตัวใดตัวหนึ่งเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดมารีเด่นล่างสายแข็งว่าสั่นแอดมารีบอกว่าเด่นล่างสายแข็งเพิ่นให้อยู่ที่ศูนย์สามแปดนะคะศูนย์สามแปดเด่นล่างเนาะ ส่วนมากมันอ้วนนี่คนให้เด่นล่างศูนย์หลายมากเนาะพี่น้องเนาะน่าจะมาสองศูนย์หรือเปล่าแต่ว่ายายไพ่เด่นล่างอยู่ที่ หกกับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งมีสิทธิ์มาบนคันดับล่างมีสิทธิ์มาบนได้เนาะค่ะอันนี้เป็นแนวทาง อ่าเลขบ่หนาว่างหลักร้อยแอดชนะพลงวดที่แล้วเจ็ดนะคะอ่ามาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้หนึ่งกับหกเนาะค่ะบ่หนาว่างหลักร้อยว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เด่นบนตัวเดียวสำหรับแนวทางเพชรกลางกรุงว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้วเด่นสี่มาสี่หานะคะงวดนี้เด่นสอง เด่นสองมาได้ทุกหลักเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสองตัวเทิงคนถามหาแต่สองตัวล่างสองตัวล่างเขาดีนะคะสำหรับแนวทางของคนไต่สายด่วนนะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเลยเด้อคันตัวเลขหลายขอโทษขออภัยยายไพบ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางทรัพย์ทวีคูณนะคะแบ่งปันฟรีเด้อว่าซั่นพี่น้องคะเลขอ่อนหลักร้อยงวดที่แล้วสามกับหามาหนึ่งเนาะจ้ะงวดนี้อ่อนหลักร้อยหนึ่งกับสามเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งกับสามบ่มาหลักร้อยว่าซั่นแต่หนึ่งบ่มาแล้วเนาะพี่น้องของแอดชนพลกับหนึ่งกับหกเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้หนึ่งกับสามเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างเจฝนว่าซั่นพี่น้องค่ะศูนย์ สองเอ่อหนึ่ง สอง สามเด่นล่างเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เด่นบนสี่โตเจฝนหนึ่ง สอง สาม เก้าอันนี้คือแนวทางเด่นข้างเทิงเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างแอดมิดนะคะสองตัวล่างว่าสั้นแอดมิดบอกว่าสี่สอง สี่สี่ สามสองและสามสี่อ่าสองสี่กับสามสองนี่มาแห้งมากข้างล่างงวดนี้นะคะอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างสูตรนี้ยายไพ่ว่าเขาดีนะคะงวดที่แล้วเจ็ดกับหกมาสามเจ็ดนะคะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสี่กับสามนะคะมาตัวใดตัวหนึ่งเด่นล่างเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดโนพีนะคะเพิ่นบอกว่าเด่นล่างสอง สอง สามกับสอง เจ็ดนะคะต่อไปเลยจ้าเด่นข้างเทิงเด่นบนว่าสันพี่น้องคะเด่นบนหกเนาะค่ะเจ็ด หก สี่ แปด หก สี่อ่าเจ็ด หก ห้า แปด หก ห้า สองตัวหก สี่ หก ห้า เก้า สี่และเก้า ห้าเพิ่นตีลังกาให้พร้อมเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะงวดที่แล้วฟันหามาสี่หานะคะงวดนี้ฟันศูนย์สูตรนี้เด่นบนล่างเนาะสำหรับแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ขอบคุณที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เอามาให้เบิ่งค่ะสัญจรนะคะกำแพงเพชรเนาะสถานที่ออกรางวัลสองอ่าเจ็ดสองสี่นะคะที่ตั้งสองสี่ห้าเก้าครบรอบหนึ่งศูนย์เก้าอ่ารหัสโทรศูนย์ห้าห้านะคะรหัสไปรษณีย์หกสองศูนย์นะคะสำหรับแนวทางกำแพงเพชรเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวบนนะคะสองตัวบนเน้นๆอ่าสองตัวบนเน้นๆของแอดอัน สองตัวบนเน้นๆของแอดยื่นนะคะสองเก้าและเจ็ด สองเก้าและสองห้านะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดนำพูเนาะค่ะเม็ดเดียวแคนแคนสี่เก้าสองแล้วก็เก้าสองเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางมาครบรางของแอดกลมเนาะค่ะงวดที่แล้วสามเจ็ดเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด เก้าเนาะค่ะสำหรับแนวทางเพิ่นเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเนตตีงวดที่แล้วหลุดครับว่าสั้นมาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสามห้าห้าสามตัวเดียวแขนๆเนาะมักกะจวดจ้าได้จ้าต่อไปเลยจ้าอ่า อ่ามาเบิ่งสูตรนี้นะแนวทางแต้มล่างของแอดวิรัตนะคะแต้มล่างงวดที่แล้วแต้มศูนย์นะคะงวดนี้ห้าเจ็ดเก้าสองศูนย์สี่แต้มล่างแอดวิรัตเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแต้ม สิบหน่วยนะคะแต้มสิบหน่วยบนนะคะพี่น้องคะเด่นอ่าแต้มสามตัวเทิงเลยนะคะงวดที่แล้วแต้มศูนย์ว่าสั้น งวดนี้สามห้าเจ็ดเก้าศูนย์สองนะคะสำหรับแนวทางของแอดวิรัตเนาะต่อไปเลยจ้าหวยชุมแพว่าสั้นสามตัวบนสองห้าเก้าห้าเก้าแล้วก็กันสองเก้าสำหรับแนวทางเทิงเพิ่นนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับสิบหน่วยบนนะคะงวดที่แล้วดับสองมาสี่หานะคะงวดนี้ดับศูนย์ศูนย์ไม่มานะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าแต้มล่างเอายายไพ่ลงให้เบิ่งแล้วเนาะเด่นเด่นตัวเดียวสำหรับแนวทางของแอดอัน อาจารย์เสือคิมนะคะขอบคุณที่แบ่งปันแนวทางเนาะหกว่าสั่นเม็ดเดียวบนเด่นหกเนาะค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าเบิร์ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า